ค่ะสำหรับต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของ oral presentation ก็เรายังอยู่กันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะยังยังไม่ไปไหนนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อในเรื่องของการใช้ CEPA Approach เพื่อสร้างเครือข่ายอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยในชุมชนบ้านหนองมะเขือ และชุมชนบ้านหนองหัวลิงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ โดยผู้นำเสนอคือคุณปิยพงศ์หรือว่าตักกี้ของเรานะคะ จากสถาบันอนุรักษ์และวิจัยสัตว์ค่ะ
อ่ะโอเคครับก็ เมื่อกี้เราดูภาพรวมของเครือข่ายชุมชนนกกระเรียนไปแล้วนะครับ จาก พี่แจ๋วนะครับจากทูทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูในในภาคของอนูนะครับ ในภาคของการบิ้วชุมชนขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะเป็นเครือข่ายอนุรักษ์นกกระเรียนของเรานะครับ ก็ วันนี้ผมปิยพงษ์ชินเดชนะครับ จาก สถาบันอนุรักษ์และวิจัยสัตว์นะครับ องค์การสวนสัตว์ก็ จะมาเป็นผู้นำเสนอนะครับในการ ใช้ CEPA Approach นะครับ เพื่อที่จะ สร้างเครือข่ายอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนนะครับ อันนี้เป็นอีกชุมชนหนึ่งนะครับที่ จะเข้ามาเป็นเครือข่ายของเรานะครับ ก็คือ บ้านหนองมะเขือ แล้วก็บ้านหนองหัวลิงนะฮะ CEPA คืออะไรครับ CEPA ย่อมาจาก Communication นะครับ Education แล้วก็ Public Awareness นะครับก็คือ วิธีการในการ ตั้งเครือข่ายรูปแบบหนึ่งนะครับ ในการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ ที่ทำให้เกิดความร่วมมือเพื่อที่จะแก้ปัญหา แล้วก็ โดยกระบวนการสื่อสารให้การศึกษาสร้างความตระหนักแก่สาธารณชนนะครับ เพื่อที่จะสร้างความความเข้าใจฮะกระจายความรู้และส่งเสริมการทำงานร่วมกันนะครับ ก็ ภาพด้านขวานะครับ จะเห็นว่าแต่ละกล่องนะมันจะอยู่แยกกันนะฮะ CEPA จะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนแต่ละกล่องฮะให้ให้เข้าหากัน แล้วก็กลายเป็นไซเคิลนะฮะหรือว่าวงจรสู่ความยั่งยืนต่อไปฮะก็ CEPA เนี่ยมี หนังสือหลายฉบับนะครับที่ที่ แนะนำให้ใช้ฮะส่วนใหญ่ก็จะใช้กับการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ ขั้นตอนของ CEPA นะครับ เพื่อที่จะสร้าง Conservation Network นะฮะก็มีหลักๆสัก สามสี่ ขั้นตอนนะครับ ก็คือวิเคราะห์ปัญหาฮะประเมินหรือว่าเข้าไปวิเคราะห์ปัญหา หรือว่าต้นทุนของชุมชนเป้าหมายก่อนนะฮะที่ เพื่อที่จะสร้างเครือข่ายแล้วก็ ประเมินตัวของประสิทธิภาพครับ แล้วก็เริ่มต้น ทำความเข้าใจพื้นที่ให้ให้ดีก่อนนะฮะ ขั้นตอนวางแผนการใช้งานนะครับ ก็คือการพิจารณาจาก ผลการศึกษานะครับในในขั้นตอนแรกแล้วก็กำหนดวัตถุประสงค์ทั้งวัตถุประสงค์การทำงาน วัตถุประสงค์การสื่อสาร แล้วก็ กำหนดเป้าหมายเลือกสื่อที่จะใช้หัวข้อที่จะใช้ให้สอดคล้องฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการดำเนินการนะครับ การสื่อสารให้การศึกษาแล้วก็สร้างความตระหนักแก่สาธารณชนนะฮะการ ส่งเสริมเพื่อที่จะสร้างการรับรู้ความเข้าใจแล้วก็การทำงานร่วมกันนะฮะสร้างตัวกลไกต่างๆ แล้วก็เสริมพลังให้ให้กันนะฮะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการประเมินผลนะครับ เพื่อที่จะดูว่า CEPA ที่เราใช้ไปเนี่ยมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างไรบ้างนะฮะ ตัวอย่างก็การใช้ CEPA ที่หมู่บ้านหนองมะเขือ แล้วก็ หมู่บ้านหนองหัวลิงฮะเพื่อที่จะสร้างเครือข่ายอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับ ก็วัตถุประสงค์ ที่เราเข้าไปศึกษาเพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับต้นทุนการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะฮะ สองก็คือสร้างตัวของ กระตุ้นนะฮะแล้วก็มีการมีส่วนร่วมของชุมชนในกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะฮะเพื่อที่จะเชื่อมโยงและก็สร้าง ดึงชุมชนมาเป็นเครือข่ายอนุรักษ์ของเรานะครับ กระบวนการทำงานก็คือคัดเลือกพื้นที่นะคะตัวชุมชนเป้าหมายเนี่ย จะเห็นจากสไลด์ของพี่แจ๋วครับเรามีชุมชน รอบๆอ่างเก็บน้ำที่ปล่อยนกกระเรียนเนี่ยเยอะมากนะครับ โดยที่ชุมชนหนองมะเขือกับหนองหัวลิงเนี่ยเป็นชุมชนที่อยู่บริเวณหน้าทางเข้าศูนย์เรียนรู้นะฮะก็เป็นอีกชุมชนน้องใหม่ที่จะเข้ามาทำ เอ่อเป็นเครือข่ายของเราครับแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือ หาผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับค้นหาผู้เกี่ยวข้องแล้วก็สื่อสารให้เขาได้รับรู้ฮะ ขั้นตอนต่อไปคือการ ประชุมกลุ่มย่อยนะครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ด้านความหลากหลายหรือว่าด้านที่เราต้องการจะให้เขารู้นะฮะ กระบวนการถัดมาก็คือการโฟกัสกลุ่มครับก็เป็นเรียกว่าเป็น หัวใจสำคัญของการทำ CEPA ในในครั้งนี้นะครับก็คือเป็นการที่เราเข้าไปคลุกคลีกับชาวบ้านนะครับเพื่อที่จะได้ข้อมูลกลับมาพัฒนาต่อนะฮะมีทางการสื่อสารให้คนในชุมชนได้รับรู้นะฮะแล้วก็ให้การศึกษาแก่ผู้มีส่วนร่วมให้สร้างความตระหนักฮะด้วยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความสำคัญและการ อนุรักษ์และคุณค่าของความหลากหลายนะฮะ เรามีทั้งกระบวนการให้ความรู้ฮะให้ข้อมูลมีกระบวนการที่ยกตัวอย่างการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะฮะให้นำไปสู่การปฏิบัติการสร้างโอกาสการมีส่วนร่วมกระบวนการการจัดการท่องเที่ยวนะครับในชุมชนหรือว่า ในตัวพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเป็นอย่างไรแล้วก็เอามานำเสนอชุมชนนะฮะแล้วก็มีการ โหวตเป็นศักยภาพของพื้นที่ฮะเหมือนเป็นการประเมินตัวเองว่าตอนนี้ชุมชนเนี่ยมี ระดับศักยภาพประมาณไหนแล้วอะไรเงี้ยฮะ ก็ผลการศึกษาคร่าวๆนะครับ ก็ หนองมะเขือหนองหัวลิงเนี่ยมีต้นทุนที่โดดเด่นก็คือต้นทุนเชิง สังคมนะครับเเป็นตัววิถีชีวิตในการทำ ประมงท้องถิ่นนะฮะก็ที่นั่นจะใช้เรือ เป็นเรือพายเรือเหล็กนะฮะใช้ ทำประมงท้องถิ่น แต่ก็มีปัญหาตอนที่ ต้องหยุดหยุดหยุดทำประมงตอนปลาวางไข่หรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็ศักยภาพโดยรวมของพื้นที่เนี่ยก็อยู่ประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก เต็มร้อยนะครับแล้วก็มี ศักยภาพของพื้นที่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะพอพอเพียงที่จะพัฒนากิจกรรมท้องถิ่น ในในชุมชนต่อไปนะครับ ก็ข้อเสนอแนะจากการศึกษาหรือว่าการทำงานในพื้นที่นะครับแล้วก็ จะชี้ให้เห็นว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับในการที่จะสนับสนุนชุมชนในการพัฒนากิจกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่นะฮะโดยเฉพาะต้นทุนทางสังคมครับ แล้วก็มี ควรจะที่จะมีการส่งเสริมการจัดกิจกรรมให้ความรู้นะครับเรื่องของการถ่ายทอดความรู้การจัดการทรัพยากรหรือว่าการจัดกิจกรรมที่เหมาะสมนะครับมีสร้างความสมดุลระหว่างการท่องเที่ยวและวิถีชีวิตเดิมฮะ ก็เมื่อกี้พูดไปก็คือเรื่องของ การสร้างโอกาสในการมีส่วนร่วมนะครับก็ที่เราทำไปเนี่ยเพราะว่าอยากให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับแต่ว่าในขั้นตอนของการตัดสินใจเนี่ยต้องเป็นชุมชนเองฮะก็คณะทำงานก็เอาข้อมูลพวกนี้ครับกลับไปคืนสู่ชุมชนนะให้ให้เขาตัดสินใจว่าจะทำต่อหรือว่าพอแค่นี้หรือว่าจะร่วมไม่ร่วมอะไรเงี้ยต้องชุมชนต้องตัดสินใจเองฮะ แต่ว่าโชคดีของกลุ่มนี้นะครับก็คือการที่ มีผู้นำท้องถิ่นที่ดีนะครับซึ่งสอดคล้องกับที่พี่แจ๋วพูดไปเมื่อกี้เนาะว่าปัจจัยของความสำเร็จในการทำงานชุมชนเนี่ยมันคืออันดับหนึ่งคือผู้นำนะครับของกลุ่มนี้เขาก็จะมีผู้ใหญ่ศักดิ์นะท่าน ทางซ้ายซ้ายสุดนะครับเป็นผู้ใหญ่ศักดิ์ก็ท่านก็เห็นถึงความสำคัญของการท่องเที่ยวแล้วก็การหารายได้เสริมนะฮะในชุมชนขึ้นมาก็ จะตั้งเป็นกลุ่มพายเรือชมธรรมชาติอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากบุรีรัมย์ฮะ เริ่มแรกเนี่ยทางกลุ่มเขาก็จะทำ เป็นไม้แบบไม่ค่อยไม่ค่อยจะปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการ จัดตั้งคณะทำงานอะไรขึ้นมา คณะทำงานขององค์การสวนสัตว์ก็ถอยออกมาหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะเป็น คนที่คอยแค่คอยกระตุ้นนะฮะแล้วก็เสนอแนะคอยเป็นพี่เลี้ยงให้เขานะครับ ต่อไปชุมชนต้องเป็นคนที่จะ ผลักดันตัวเองขึ้นมาฮะและแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งเขาครับเพราะว่าเรายังหา พันธมิตรที่ดีนะครับอย่างเช่น True หรือว่าโรงแรมต่างๆภาคเอกชนในพื้นที่นะครับอย่างของกลุ่มพายเรือเนี่ยก็ได้เป็นโรงแรมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะที่บรรจุกิจกรรมพายเรือเนี่ยเป็น กิจกรรมของแขกที่มาเที่ยวนะฮะก็ เอ่อเพิ่มละหัวละสามร้อยบาทอะไรเงี้ยครับมากินข้าว พายเรือกินข้าวเช้าอะไรเงี้ยฮะก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆนะฮะจากเส้นทางที่ไม่ได้ ไม่ได้เชื่อมโยงกันมากหรือว่า พายสเปะสปะอะไรเงี้ยครับก็เริ่มมีรูทที่ชัดเจนนะฮะ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับบรรยากาศจะดีมากอันนี้เรือเรือเล็กๆนะฮะ ถ้าใครสนใจที่จะไปเที่ยวหรือว่าใครไปเที่ยวแล้วบ้างฮะ ปาร์คไปแล้วใช่ไหม โอเคก็ใครสนใจที่จะไปนั่งเรือนะครับก็เอ่อ เฟซบุ๊ก นะฮะกลุ่มพายเรือธรรมชาติ แนวทางที่จะต้องทำงานกันต่อนะครับก็คือบิวเขาขึ้นมาได้แล้วฮะเอาเขามาเป็นเครือข่ายเราก็ต้อง ไม่ทิ้งเขานะครับรักษาความสัมพันธ์ที่ดีสร้างการสนับสนุนแล้วก็สื่อสาร อย่างต่อเนื่องกับเขานะครับเรื่องของการส่งเสริมองค์ความรู้ที่เขาอยากได้แล้วก็ ควรจะมีก็คือเรื่องของพวกคุณค่าความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพอะไรอย่างนี้ครับถ้าพี่ๆที่พายเรือได้แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารให้ความรู้กับคนที่มานั่งเรือได้นะฮะมันก็จะสร้างโอกาสในการที่จะเผยแพร่งานของเราเนี่ยต่อไปด้วยนะฮะ เรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับผ่านสื่อสังคมออนไลน์อย่างที่พี่แจ๋วพูดเมื่อกี้นะครับก็คือเรื่องของสื่อเนี่ยเป็นปัจจัยแรกๆเลยฮะที่ที่ทำให้งานของเราเนี่ยมันแพร่หลายหรือว่าโด่งดังได้อย่างปัจจุบันนะครับเรื่องของการจัดการของเสียที่เกิดจากการท่องเที่ยวหรือว่าการจัดการบัญชีของกลุ่มนะครับพอมีเงินเข้ามาในชุมชนนะฮะจากที่ไม่ไม่เคยมีนะฮะ ถ้าจากข้อมูลของ น้องณัฐวัฒน์นะครับที่ศูนย์กะเรียนเนี่ยเก็บข้อมูลไว้ก็คือ กลุ่มพายเรือฮะ ดำเนินการมาแล้วประมาณปีกว่าๆเนี่ยเขามีเที่ยวเรือที่บริการนักท่องเที่ยวเนี่ยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กว่าเที่ยวนะครับ คูณสามสิบเข้าไปนะฮะอันนี้เป็นรายได้ที่ชุมชนได้นะครับโดยที่เมื่อก่อนเนี่ยเรือจอดทิ้งฮะจากศูนย์นะครับเป็นสี่ร้อยห้าสิบคูณสามสิบนะฮะ พอมีเงินเข้ามาเนี่ยเราก็ต้อง เอ่อป้องกันในการปัญหาที่จะเกิดขึ้นความแตกแยกในชุมชนนะก็ควรจะต้องมีการ จัดการเรื่องบัญชีของกลุ่มนะครับอย่างที่ทางทูพูดเมื่อกี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแล้วก็เรื่องของการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนนะครับที่สามารถที่จะดำเนินกิจกรรมได้อย่างยั่งยืนนะฮะไม่ใช่ว่าปีสองปีแล้วก็หยุดไปอะไรเงี้ยกระบวนการหรือว่ากลไกที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนก็ต้องเข้ามาช่วยนะฮะ เพื่อที่จะ ให้เติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต่อไปฮะ อันนี้สโลแกนคล้ายๆพี่แจ๋วนะครับก็คือทีมกระเรียนเนี่ยจะมีสโลแกนของแต่ละแก๊งนะครับอย่างแก๊งพวกเราก็จะเป็นแก๊งแบบลงไปขายของ เพื่อที่จะดึงเขามาเป็นเป็นกลุ่มเป็นเครือข่ายอะไรอย่างนี้ครับก็แต่ว่าโดยหลักภาพรวมก็คือจะความหมายเดียวกันนะคะก็คือ นกกระเรียนเคียงฟ้านะอินทรีเคียงดินมีกินยั่งยืนเนี่ยจะเป็นจริงไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดการมีส่วนร่วมและก็เครือข่ายที่จับมือกันอย่างแน่นหนาหรือว่ามั่นคงนะฮะถ้าเราไม่มีพี่ๆใกล้เกษียณนะครับที่เขารักษาตัวต้นพันธุ์นกกระเรียนไว้ได้แล้วก็สามารถปล่อยกลับสู่ธรรมชาติได้นะครับเราก็คงไม่มีงานทำ ในวันนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเราไม่มี ชุมชนที่เขาน่ารักนะครับที่เขาอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมกับเราเนี่ยเราก็คงทำงาน โดยที่แบบว่าไม่ไม่ไม่มีเครือข่ายนะฮะถ้าเราไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณ เอ่ออนันต์นะฮะเจ้าของ น้ำตาลบุรีรัมย์เนาะที่ให้ทุนสร้างศูนย์เรียนรู้ขึ้นมานะครับถ้าเราไม่มีคุณลุงฝรั่งใจดีนะครับดรจอร์จที่ท่านมาเป็นพี่เลี้ยงให้เราทุกปีนะครับพี่นุจรีก็รับคำสั่งมาจากดรจอร์จอีกทีหนึ่งฮะถ้าเราไม่มีกลุ่มแก๊ง เยาวชนนะฮะที่จะทำงานต่อไปจากเรานะครับก็คงจะไม่ยั่งยืนนะฮะถ้าเราไม่มี กลุ่มนักวิชาการหรือว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับที่เข้ามาช่วยกระตุ้นให้งานมันเป็นวิชาการมากขึ้นมันดีมากขึ้นนะครับถ้าเราไม่มี ภาคเอกชนที่น่ารักอย่าง True หรือว่าบริษัทต่างๆนะครับที่เข้ามาช่วยก็ นกกระเรียนพันธุ์ไทยก็คงไม่มาไกลถึงตอนนี้ครับขอบคุณครับ